พุทโธขับไล่ผีได้ ในกลางพรรษาปีนั้นมีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่ได้เข้ามารับการฝึกอบรมปฏิบัติรับพระไตรสรณคม พวกเขายังมีทิฏฐิผิด เชื่อถือและนับถือผิด ยังถือฤกษ์วันเดือนปีดีร้าย ถือพระภูมิเจ้าที่ ภูตผีปีศาจ ทำการเซ่นสรวงบูชาที่คนเข้าใจว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านกลุ่มนี้ถูกผีเจ้าภูตามาเข้าสิง อาละวาดก่อกวนคนในกลางบ้านบ่อยๆ เข้าสิงคนนั้น ออกจากคนนั้นไปเข้าคนโน้น ออกจากคนโน้นมาเข้าคนนี้ ดูวุ่นวายไปทั้งหมู่บ้าน ทำให้มีผู้คนตายไปแล้วก็มี ที่ยังไม่ตายก็มี ทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน ด้วยผีที่เข้ามาอาละวาดเบียดเบียนอยู่ไม่เป็นสุข ตรงกันข้ามสำหรับในกลุ่มผู้มีศรัทธา มีความเลื่อมใส รับและเคารพเชื่อถือ ตั้งอยู่ในคุณพระรัตนตรัย ไม่ถือมงคลภายนอก ถือแต่คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึก ได้เข้าวัดฟังธรรม จำศีลภาวนา ทำบุญทำทานเป็นประจำ ไม่มีปัญหา ถูกผีเจ้าภูตามาอาละวาดแต่อย่างใด คนกลุ่มหลังเห็นผีเข้าไปอาละวาด เบียดเบียนชาวบ้าน อีกกลุ่มหนึ่งจึงได้ชวนกันไปกราบเรียนหลวงปู่ว่า เวลานี้พวกผีปีศาจเข้าไปอาละวาดก่อกวนชาวบ้านมาก พวกดิฉันและลูกๆ เกรงว่าจะถูกผีเจ้าเข้าสิงเหมือนกับพวกนั้น พวกดิฉันขอความเมตตาจากพระอาจารย์ กรุณาได้เป็นที่พึ่งแก่พวกดิฉันและลูกๆหลานๆด้วย หลวงปู่จึงพูดให้ธรรมะเป็นการให้กำลังใจโยมว่า พวกเราก็อย่าพากันกลัวเลย ไม่เป็นอะไรดอก ไม่ต้องกลัว ให้พากันตั้งใจ น้อมนึกระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ เอามาเป็นที่พึ่งนับถือ แล้วให้นึกบริกรรมภาวนาว่า พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ สามจบ แล้วให้ระลึก พุทโธ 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 คำเดียว ให้ระลึกนึกในใจตลอดไป ทุกวันทุกคืน ยืน เดิน นั่งนอน ดังนี้ ทำดังนี้แล้ว ผีเจ้าพ่อ ผีภูตา ผีตายโหงตายหา จะมาทำอะไรเราไม่ได้ดอก กลัวทำไม เราได้คุณพระมาเป็นที่พึ่งแล้ว พุทโธ คือเป็นองค์คุณของพระพุทธเจ้า พุทธานุภาเวนะ คุณพระพุทธเจ้า มีคุณามหาอานุภาพมาก พระองค์ทรงชนะข้าศึกศัตรู หมู่ปัจจามิตรคิดเบียดเบียน กระทำร้ายอะไรไม่ได้ ธัมโม เป็นองค์คุณของพระธรรม อันนำมาซึ่งความเป็นธรรมศักดิ์สิทธิ์ ธัมมานุภาเวนะ คุณของพระธรรมมีคุณามหาอานุภาพมาก ย่อมคุ้มครอง ปกปักพิทักษ์รักษา ผู้ปฏิบัติให้พ้นจากทุกข์ ภยันตรายทั้งปวงได้ สังโฆเป็นองค์คุณของพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันศักดิ์สิทธิ์วิเศษ ผู้ควรกราบไหว้สักการะบูชา เป็นเนื้อนาบุญของสัตว์โลก ไม่มีที่ไหนอื่นอีกแล้วจะเหนือกว่า สังฆานุภาเวนะ คุณของพระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า นั้นมีคุณามหาอานุภาพมาก ถ้าผู้ใดน้อมระลึกกราบไหว้ เคารพปฏิบัติอยู่เสมอแล้ว ก็สามารถคุ้มครองและป้องกันทุกข์ อุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งปวงทุกสิ่งได้ นี่คือคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์สรณะของเราที่พึ่งของเรามีเท่านี้ เราต้องระลึกถึงพระองค์ เมื่อเข้าถึงพระองค์แล้ว จึงจะพึ่งพระองค์ได้ ถ้าไม่ถึงก็พึ่งไม่ได้ ถ้าเราระลึกเคารพ กราบไหว้บูชา ระลึกภาวนาทุกวันเวลาอยู่อย่างนี้ ให้เรียกผีมากินว่า ผีเอ๋ยจงมากินเถิด จ้างให้ก็ไม่กล้ามากินดอก ผีเจ้าภูตาไม่กล้าเข้า เมื่อโยมได้ฟังธรรมของหลวงปู่ฝั้นอาจาโรแสดงจบลงแล้วทำให้พวกเขาเกิดเพิ่มกำลังใจ มีความเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง พากันกำหนดจดจำแล้วตั้งใจระลึก นึกท่องบริกรรมพร่ำภาวนา ตลอดวันเวลามิได้ขาด ก็ปรากฏว่าพวกภูตผีที่ก่อกวนเบียดเบียน ไม่กล้าเข้ามากล้ำกรายทำอันตรายแก่พวกชาวบ้าน กลุ่มที่เข้าวัดปฏิบัติภาวนานั้นเลย ส่วนชาวบ้านอีกกลุ่มที่ถูกผีอาละวาดเข้าสิงเป็นประจำ ได้ออกปากถามผีขณะที่เข้าสิงคนอยู่ว่าทำไมท่านเจ้าตาไม่ไปเข้าสิงคนที่อยู่ทางโน้นบ้าง ผีเจ้าภูตาในร่างคนก็ตอบว่า เข้าไปใกล้เขาไม่ได้ ข้าไม่กล้าไป ข้าจะกล้าไปได้อย่างไร เพราะในบ้านพวกเขาเหล่านั้น เห็นมีแต่พระนั่งเป็นแถวเต็มไปหมด ความจริงคนในหมู่บ้านนั้นไม่มีใครมีพระพุทธรูปไว้ในบ้านสักองค์แม้แต่คนเดียว เพียงแต่พวกเขาเหล่านั้นมีจิตเลื่อมใส ได้เคารพปฏิบัติกราบไหว้ รำลึกนึกบริกรรมภาวนาเท่านั้น ทำให้ผีเจ้าภูตามองเห็นพระนั่งอยู่เต็มบ้านไปหมด พวกชาวบ้านกลุ่มที่นับถือผีไม่นับถือพระ เมื่อถูกผีเจ้าภูตาก่อกวน ก็ได้ประชุมปรึกษาหารือกัน แล้วตกลงเก็บเงินเอามาจ้างหมอผี ให้มาทำพิธีขับไล่ผีให้หมดไปจากหมู่บ้าน เมื่อที่ประชุมตกลงพร้อมใจกันแล้ว จึงได้ไปติดต่อว่าจ้างหมอผี หมอผีบอกว่าการที่จะให้เขาไปไล่ผีออกจากหมู่บ้านนั้น รับรองทำได้ไม่ยาก แต่ต้องเอาเงินมาจ่ายให้เรียบร้อยเสียก่อน จึงจะไปทำพิธีขับไล่ผีให้ ถ้าไม่เอาเงินมาให้เสียก่อน เมื่อเราได้ทำการขับไล่ผีให้ออกไปแล้ว เดี๋ยวภายหลังจะเก็บเงินกับชาวบ้านไม่ได้ ไม่มีใครยอมจ่ายให้ ดังนั้น เพื่อความแน่ใจจึงจะต้องจ่ายเงินค่าจ้างให้เรียบร้อยเสียก่อน เมื่อหมอผีว่าอย่างนั้น ซึ่งทุกคนก็ได้ยินและทราบกันหมดแล้ว จึงได้แต่งตั้งตัวแทนให้เดินเก็บเงินจากชาวบ้านทุกหลังคาเรือน ถ้าบ้านหลังใดไม่จ่ายเงิน ก็จะไม่ทำพิธีขับไล่และป้องกันผีให้กับบ้านหลังนั้น สำหรับชาวบ้านฝ่ายที่เคารพนับถือพระละจากการนับถือผีก็ไม่ยอมจ่ายเงินได้ชวนกันไปกราบเรียนหลวงปู่ฝั้นว่าเวลานี้คณะกรรมการหมู่บ้านได้ประชุมกันและตกลงเก็บเงินชาวบ้านทุกหลังคาเรือนเพื่อเอาไปจ้างหมอผีให้มาขับไล่และป้องกันผีที่เข้ามาอาละวาดในหมู่บ้านให้หมดไป ถ้าใครไม่ออกเงินเขาจะไม่ป้องกันและขับผีออกจากเรือนหลังนั้นให้ ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์พวกดิฉันสมควรจะออกเงินค่าขับไล่ค่าคุ้มครองป้องกันผีให้กับพวกเขาไหม หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะให้พวกดิฉันทำอย่างไรดี เมื่อหลวงปู่ฟังคำเล่าและคำถามแล้วท่านยิ้มยิ้มหัวเราะน้อยๆแล้วพูดว่า ถ้าหากว่าเขาเรี่ยไรเก็บเงินเอาสร้างสาธารณประโยชน์เช่นกุฏิวิหารศาลาการประเรียนโรงเรียนประชาบาลโรงพยาบาลสาธารณสุขหรือขุดสระขุดบ่อน้ำทำถนนหนทางเหล่านี้ก็ควรให้ แต่ถ้าเขาเก็บเงินไปเป็นค่าจ้างไล่ผีก็อย่าให้เพราะพวกเราไม่ได้นับถือผีพวกเราไม่ได้เซ่นสรวงชุบเลี้ยงผีพวกเราเคารพนับถือกราบไหว้บูชาแต่พระเท่านั้นเราพึ่งพระไม่ได้พึ่งผี ผีไม่มีอยู่ในบ้านเรือนของพวกเราเราจะไปพึ่งอะไรผีผีให้เราพึ่งอะไรไม่ได้สักอย่างพวกเราฟังดูเถอะเขาว่าเราขี้ร้ายก็เหมือนผีเหลวก็เหมือนผีสกปรกก็เหมือนผีโง่เหมือนผีขี้เกียจขี้คร้านก็เหมือนผี ผีไม่ใช่ของดีสิ่งใดที่ไม่ดีแล้วเขาก็เอามาเปรียบเทียบกันกับผีทั้งนั้นอาตมาจึงได้พูดว่าผีเป็นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีเราไม่ควรเอามาเป็นที่พึ่งไม่ใช่หรือ หรือพวกโยมจะว่าอย่างไร ใครต้องการสิ่งที่ไม่ดีบ้างทุกคนไม่ต้องการไม่ใช่หรือของไม่ดีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามอย่างนี้เป็นที่เลิศที่ประเสริฐเราเรียกว่าคุณพระรัตนตรัยผู้ที่เลื่อมใสกราบไหว้บูชาแล้วตั้งจิตระลึกนึกภาวนาเอาเป็นที่พึ่งของตนอย่างที่เรียกว่าพระไตรสรณคมบุคคลใดจะเป็นผู้หญิงหรือชายก็ตามจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตามมีความเคารพกราบไหว้สักการะบูชาด้วยความศรัทธาเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัยผู้นั้นแลจิตได้ที่พึ่งอันเกษมที่พึ่งอันเป็นมงคลสูงสุดพวกเราทั้งหลายได้ที่พึ่งเช่นนี้แล้วย่อมพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงดังนี้พากันเข้าใจไหมพวกเราทั้งหลายเรื่องมันเป็นอย่างนี้ญาติโยมทั้งหลายเข้าใจหรือยังนี่แหละที่พึ่งของเรามีเท่านี้พากันเข้าใจไว้ นัตถิเมสรณังอัญญังที่พึ่งอื่นของเราไม่มีพุทโธเมสรณังวรังพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเรานัตถิเมสรณังอัญญังที่พึ่งอื่นของเราไม่มีธัมโมเมสรณังวรังพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของพวกเรา นัตถิเมสรณังอัญญัง ที่พึ่งอื่นของเราไม่มี สังโฆเมสรณังวรัง พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเรา นัตถิแปลว่าไม่มี ท่านปฏิเสธหมด พึ่งอะไรไม่ได้สักอย่างในไตรโลก คือกามโลก รูปโลก อรูปโลก ถ้าเรามีคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ไว้ที่ใจของเราบริบูรณ์เต็มที่ เราจะไปอยู่โลกไหนก็ไปได้ เพราะเรามีที่พึ่งที่อาศัยที่ไปที่อยู่แล้ว เราจะไปจะอยู่ก็มีความสุข เราจะพึ่งอะไรก็พึ่งได้ เมื่อเรามีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ไว้ในใจของเราอย่างล้นฝั่งอยู่เสมอ ไม่บกพร่อง เราจะพึ่งโลกไหนก็พึ่งได้โดยแท้ไม่ต้องสงสัย เมื่อพวกท่านทั้งหลายได้สดับในโอวาทานุสาสนีแล้ว ให้พากันกำหนดจดจำไว้ในใจ นำเอาไปปฏิบัติตาม อย่าพากันมีความประมาท ดังได้แสดงมาด้วยประการฉะนี้ เมื่อหลวงปู่ได้แสดงธรรม ชี้แนะพร่ำสอนจบลงแล้ว ญาติโยมทุกคนที่นั่งฟัง เกิดความปิติ ปลื้มในใจ เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง จึงได้พากันเลิกละสละทิ้งการนับถือพระภูมิเจ้าที่ ภูตผีปีศาจที่พวกเขาเคยเชื่อ นับถือมาแต่ก่อนเก่านมนานจนหมดสิ้น ได้สมาทานถือศีล รับพระไตรสรณคมตั้งแต่บัดนั้นมา สาธุ